สวัสดีครับผมเคนคลินิกรักเท้าครับสำหรับตอนนี้นะครับจะเป็นคำถามจากทางบ้านครับซึ่งทางคุณหมอแดนนี่จะมาตอบคำถามและแนะนำวิธีการรักษานะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ครับคุณหมอแดนนี่ครับมีคำถามจากทางบ้านนะครับว่ามีอาการเจ็บส้นเท้าด้านซ้าย จะปวดเฉพาะเวลาตื่นนอนมาแต่เวลาเดินช่วงกลางวันเนี่ยจะไม่ค่อยปวดไม่ทราบว่าเป็นโรคอะไรครับผม
เอแล้วอย่างคำถามจากทางบ้านเนี่ยได้ถามน้ำหนักไหมครับว่าน้ำหนักประมาณเท่าไหร่ครับ
น้ำหนักประมาณ75ครับ
ส่วนสูงอะครับ
ส่วนสูงประมาณ160ครับ
โอ้งี้ดู BMI ก็ น่าจะเกิน
30 ใช่ครับ
30 ครับ ด้วยอาชีพน่าจะเป็นดูจากประวัติมาเป็นขายของ
ใช่ครับเป็นคนเดินขายของทั้งวันครับ
เดิน เดินทั้งวันแล้วลักษณะก็จะเป็นปวดตรงที่ส้นเท้าจากรูปที่ส่งมาให้ผมเนี่ยก็เป็นแอเรียประมาณส้นเท้า
ตรงส้นเท้าใช่ครับแล้วคนไข้ก็จะบอกว่าตื่นนอนเนี่ยเวลาลงพื้นถึงจะเจ็บแต่เวลานอนเนี่ยไม่เจ็บ
อ๋อครับลักษณะที่ถามมาเนี่ยลักษณะจากตำแหน่งที่ปวดเวลาที่ปวดและลักษณะอาชีพพร้อมกับน้ำหนักที่ให้มานะครับ โรคที่คล้ายกับที่กล่าวมาเนี่ยมันจะเป็นในกลุ่มของแผ่นผังผืดที่ส้นเท้าอักเสบเรื้อรังหรือเราจะรู้จักกันในชื่อว่ารองช้ำนะครับลักษณะคือ พอมีน้ำหนักเยอะและอาชีพที่ต้องเดินทั้งวันเนี่ยแรงกระแทกซ้ำๆที่ส้นเท้าเนี่ยทั้งวันเนี่ยเขาจะสะสมไว้ถามว่าปวดตอนเช้าเพราะว่าตอนนอนฮะเท้าเราเนี่ยก็จะตกแล้วแผ่นพังผืดเราก็จะหย่อนแต่ตอนเหยียบก้าวแรกปุ๊บเราก็จะแบบเจ็บเพราะว่าแผ่นพังผืดที่ส้นเท้าเรากระชากกระทันหันแล้วก็รู้สึกปวด
แล้วในกรณีนี้เราควรจะดูแลรักษายังไงดีครับเพื่อที่จะให้คนไข้ได้หายดี
หลักๆของโรครองช้ำเนี่ยก็คือลดแรงกระแทกสะสมกับแรงกระชากที่บริเวณฝ่าเท้าสะสมเนี่ย หลักๆเลยคือ1คือเนื่องจากอาชีพเนี่ยต้องทำงานทั้งวันอยู่แล้วใช่ไหมครับจะไปบอกว่าเปลี่ยนอาชีพนี่ก็คงไม่ได้ก็คงอาจจะเป็นในกลุ่มของการเดินอาจจะต้องก้าวสั้นขึ้นหรือถี่ขึ้นนะครับเพื่อลดแรงกระแทกวิธีการก็อาจจะในการเดินแบบเดินด้วยสะโพกในกลุ่มของน้ำหนักก็พยายามลดน้ำหนักเท่าที่จะทำได้ในตามวิถีนะครับ ส่วนการเดินแล้วก็ต้องดูก่อนว่าแรงกระแทกสะสมเนี่ยเขาใช้ชีวิตในบ้านหรือนอกบ้านมากกว่ากันถ้าในกลุ่มของในบ้านเนี่ยก็อาจจะใช้รองเท้าลดแรงกระแทกเพื่อลดแรงกระแทกสะสมทั้งวันแต่ถ้าเป็นอยู่นอกบ้านเยอะเนี่ยก็จะใช้ในกลุ่มของแผ่นรองกระแทกหรือแผ่นสำหรับโรครองช้ำนี่คือวิธีการลดแรงกระแทกสะสมแต่ส่วนที่จะป้องกันหรือว่าลดแรงกระชากสะสมเนี่ยอันนี้คือต้องยืดน่องนะพอน่องเรายืดได้ดีเนี่ยแรงกระชากที่บริเวณของส้นเท้าก็น้อยลงหรืออาจจะใช้อุปกรณ์ในกลุ่มของพวก night splint เพื่อยืดแผ่นฝ่าเท้าตอนนอนเพื่อให้แผ่นฝ่าเท้าเขายืดพอยืดเสร็จปุ๊บเนี่ยการกระชากก็จะน้อยลงอากาศจะค่อยๆบรรเทาก็คือหลักๆคือ
โดยที่เราจะ รัดในส่วนด้านบน ละเอียด ไม่ต้องลง รัดในส่วนด้านบนก่อนครับ
ลดแรงกระแทกกับลดแรงกระชากนั่นเองครับ
แล้วในกรณีนี้เราควรจะประคบอุ่นหรือประคบเย็นดีครับ
ครับอาจารย์เคน จริงๆแล้วหลักการของการประคบอุ่นประคบเย็นเนี่ยประคบเย็นเนี่ยจะทำให้เกิดการลดการอักเสบแต่ข้อเสียของเขาก็คือทำให้เกิดกล้ามเนื้อมันยึดตึงในกลุ่มของ ประคบร้อนเนี่ยมันทำให้กล้ามเนื้อคลายแต่ข้อเสียคือทำให้เกิดการอักเสบนะครับก็แนะนำในกลุ่มของรองช้ำเรื้อรังเนี่ยจะมีการอักเสบเรื้อรังแล้วก็การยึดตึงเนี่ยก็แนะนำอย่างนี้ว่าถ้าเกิดเราใช้เท้าเยอะๆช่วงไหนเสร็จเนี่ยก็คือเกิดอาการอักเสบเรื้อรังเนี่ยแนะนำให้ประคบหรือเท้าแช่ในน้ำเย็นก่อนส่วนเราต้องการพักเท้าเขาเมื่อไหร่เนี่ยก็ให้แช่ในน้ำอุ่นนะครับก็คือหลักการง่ายๆคือ ตอนเช้าเราให้ยืดก่อนก็คือเท้าแช่ในน้ำอุ่นตอนกลางวันหรือทำงานหนักๆปุ๊บเนี่ย มีแรงกระแทกก็มีการอักเสบเยอะเนี่ยก็เท้าแช่น้ำเย็นนะครับส่วนตอนก่อนนอนเนี่ยเราต้องการยืดเขาอีกรอบเนี่ยอันนี้ก็คือจะเป็นประคบอุ่น
และในส่วนของยาเนี่ยครับเราสามารถทานยาอะไรเพื่อช่วยทุเลาอาการได้ไหมครับ
ยาในกลุ่มของโรครองช้ำเนี่ยก็ต้องแบ่งออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆนะครับก็คือยาลดการอักเสบกับยาคลายกล้ามเนื้อแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือต้องดูอาการของผู้ป่วยหรือว่าอาการของ ที่ถามมาเป็นหลักโดยส่วนใหญ่ก็แนะนำปรึกษาเภสัชกรนะครับหรือว่าแพทย์เจ้าของไข้ที่ดูแลก็จะดีกว่านะครับ
ขอบคุณคุณหมอแดนนี่มากเลยครับ คลิปนี้จะเป็นการดูแลรักษาอาการรองช้ำแบบปกตินะครับ ทั้งนี้แนะนำฟังคำปรึกษาจากคุณหมอเจ้าของไข้ด้วยนะครับ และสำหรับใครนะครับที่มีการรองช้ำลองใช้วิธีการเหล่านี้กันดูนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับตอนตอบคำถามจากทางบ้านครับ สวัสดีครับ